ไปเที่ยวด้วยกันนะ
มามาสิแล้วมาเป็นแฟนพี่ถ้ามาน้องมาเร็วเร็วไว้ไว้เรา
อ่ะตรงนี้กำลังจะถึงเด่นเด่นชัยจังหวัดแพร่
หัวหน้ามาเที่ยว
มาเที่ยวจ้า
โอ้
นี่คือสมาชิกในทริปเรานะครับ
เลื่อน
คนนู้นหลับตลอดเลย
เลื่อนเลื่อนเลื่อน
หลับตลอดทาง
แล้วไปที่ได้เที่ยวได้
มีความสุขมีความสุข
แล้วกลับไปที่นั่งได้นั่งได้
มีความสุข
ทริปนี้ชื่อทริปอะไร
ที่
ใต้ลาวเข้าเหนือ
ทัวร์ครอบ ครอบครัว
อะไรนะ
ใต้ลาวเข้าเหนือ
ใต้ลาวเข้าเหนือ
ได้เรา
แล้ววันนี้เราวันแรกเรามีแผนจะไปไหนบ้างในนี้
ไปจะไปเจ้าพ่อทันทันใจแล้วก็ไป เดาะ
ไปดูรถม้า
เจ้าพ่ออะไร ไอ้วัดอะไรได้ดอยคำเหรอ
เจ้าพ่อปากแดงมีไหม
จะพ่อปากแดง
ไม่มีหรอกปากแดงไม่มีแล้ว
เดี๋ยวทาเองก็ได้ดอกปากแดง
เออ
ไปลำปาง
ไปลำปาง
เดี๋ยวจะมีน้องเบนปากแดง
ไปลำปางก่อนแล้วก็ไปหลวงพ่อทันใจหลวงพ่ออะไรนะ
อ่า
ดอยคำ
ดอยคำ
พระธาตุดอยคำ
พระธาตุดอยคำอ่าเดี๋ยวดูบรรยากาศนอกรถ
คุณแม่พี่อยากอุ้มหลานแกบ่นทุกวันพี่ยังช่วยไม่ได้ เร่งให้พี่เป็นฟังเป็นฟ้า
เอาเลยพูดอะไรพูดเลย
ถ่ายเลย ถ่ายเลยถ่ายเลย
จะพูดอะไรพูดเลย
มาถึงเอ่อจะถึงลำปางแล้วเนาะ
ลำ
กาแฟสดถิ่นไทย
ลำปางแล้วเดี๋ยวนี่
ลำปาง กาแฟสดถิ่นไทย
นี่ข้างหลังเขียนอยู่
เออเออใช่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 
ถิ่นไทยอำเภอแม่ทะ
อำเภอแม่ทะ
จังหวัด จังหวัดอะไร
จังหวัด ลำปาง
น้ำค้างเดือนหกตกแล้วน้องเอ๋ยน้องแก้วเจ้าไม่หนาวบ้าง หรือไร เมื่อไรจะหาเพื่อนมาช่วยจับคันไทยรู้ตัวหรือเปล่าว่าใครคนหนึ่งชอบน้อง น้ำค้างที่หยาดจากฟ้าเหมือนเป็นสัญญาปรารถนาคู่รักครอง หากพี่เสนอแล้วเธอไม่ตอบสนองน้ำค้างก็เป็นน้ำคลอง ผู้จองก็เป็นผู้จา
เข้มข้นดีเหมาะสมกับเป็นโกโก้
กลายเป็นรังหนู
ถ้าเทียบกับเอ่อกาแฟ
ที่สุด
แบรนด์ เอ่อเขาเรียกอะไรแบรนด์ mass ทั่วไปรสชาติเป็นไงบ้างแตกต่างกันไหม
น่าจะแตกต่างกว่าอันนี้จะเข้มข้นกว่าค่ะ
แล้วความหวาน
ความหวานอันนี้หวานไปนิดนึงสำหรับโกโก้นะ
ก็ต้องแล้วแต่คนชอบด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
นี่นี่นี่
ราวข้างบนยอดหญ้าคาแม่ยศ เป็นโสดทำไมอยู่ไปให้เศร้าเหงาสวงไม่คิดจะหาคู่ควงเดียวจะล่วงพ้นวัยไปเปล่า เกิดมาเดียวดายจะตายเพราะความเหงาเศร้าแต่งงานกันเสียเธอเราอยู่ว่างเปล่าไม่ดีอะไร เป็นโสดทำไมกลุ้มใจในยามร้อนรนควรหาคนรักสักคนไว้เปรอปรนช่วยพัดวีให้ เมื่อเข้าหน้าฝนมีคนคู่เคียงชิดใกล้หน้าหนาวกระแสะเข้าไปกอดกันให้ผ้าห่มอิจฉา เป็นโสดทำไมใครๆที่เขารักกันสุขสีอยู่ทุกวี่วันหอมแก้มกันหวานมันเป็นบา เจ็บป่วยจาบันป้อนน้ำเข้ากันเห็นหน้ามีลูกแทนหูแทนตาได้ชื่อว่ารักชาติชูเชิด เป็นโสดทำไมตายไปเจอยมบาลท่านรู้ว่าไม่แต่งงานเดียวจะผ่านมิให้มาเกิด เกิดมาทำไม ไม่หาสุขอันล้ำเลิศเกิดมาอย่าเสียชาติเกิดแต่งงานเถิดคุณหนุ่มคุณสาว
แล้วก็มาอยู่ที่นครลำปางนะคะ ส่วนข้างหลังนี้ก็เป็นวัดพระธาตุลำปางหลวงนะคะ อีกขึ้นชื่อของลำปางเลยก็คือรถม้านะคะ ตามมาดูกันเลยว่าเป็นยังไง
เกิดมาเดียวดายจะตายเพราะความเหงาเศร้าแต่งงานกันเสียเธอเราอยู่ว่างเปล่าไม่ดีอะไร เป็นโสดทำไมกลุ้มใจในยามร้อนรนควรหาคนรักสักคนไว้เปรอปรนช่วยพัดวีให้ เมื่อเข้าหน้าฝนมีคนคู่เคียงชิดใกล้หน้าหนาวกระแสะเข้าไปกอดกันให้ผ้าห่มอิจฉา เป็นโสดทำไมใครๆที่เขารักกันสุขสีอยู่ทุกวี่วันหอมแก้มกันหวานมันเป็นบา เจ็บป่วยจาบันป้อนน้ำเข้ากันเห็นหน้ามีลูกแทนหูแทนตาได้ชื่อว่ารักชาติชูเชิด เป็นโสดทำไมตายไปเจอยมบาลท่านรู้ว่าไม่แต่งงานเดียวจะผ่านมิให้มาเกิด เกิดมาทำไม ไม่หาสุขอันล้ำเลิศเกิดมาอย่าเสียชาติเกิดแต่งงานเถิดคุณหนุ่มคุณสาว
เดี๋ยวเขาจะกลับ นอกจากไปเจอวัดอื่นใกล้ๆอีกยัง ถ้าว่าไปน่านไป
เห็นมะลิไหม มะลิข้างทางเต็ม เดี๋ยวพาเข้าไป
เป็นเนี่ย อย่าบ้างอย่าบ้าง
ถ่ายไหมพี่
เชียงดาวก็เคยมา ไม่เคยหรอกเนี่ยไม่เคยหรอกเชียงดาว
ไม่ไม่อันเนี้ย
ผมพูดสันโลก
เหมือนเคยมา
ก็มาดิปีนั้นปีต้องเปิด
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่
พระธาตุดอยคำค่ะ
เดี๋ยวข้างหน้าจะเป็นยังไงไปตามไปดูกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
ชาติก่อนเราเพียงคู่เคียงเก็บดอกไม้รวมต้น
เราอยู่พระธาตุดอยคำเรามาขอพรเพิ่น ให้อยู่ดีมีแฮงได้เงินได้ทองหลายๆเด้อ
เราก็มาขอพรให้คนใต้น้ำเลือดท่วมแล้วก็ให้ อ่า วิกฤตน้ำท่วมผ่านด้วยดี ให้หลวงพ่อได้ช่วย คนใต้บ้านเรา
น้องชาติหน้า ชาตินี้พี่จะลาก่อนนะน้องจ๋าคนดี ก่อนลาน้องจ๋า น้องจ๋าจงได้ปราณี ขอหอมสักทีเถิดคนดีก่อนพี่จะจากไป พี่จากน้องไปน้องเอ๋ยอย่าได้กังวล พี่จะอุทิศตนโกนหัวนุ่งห่มผ้าไตร อโหสิกรรมเถิดนาถ้าพี่พลังไป บุญมีพบกันชาติใหม่อย่าได้อย่าได้อาวรณ์พี่บวชเป็นพระ จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า ถ้าหากนงเยาใส่ข้าวพี่ก็จะให้พร ชาตินี้วันนี้บุญพี่ไม่ถึงบางอ่อนขอ
เจ้าพ่อทันใจที่ที่ ของแท้เลยค่ะ
พี่อ่อนใจ
เสร็จจากพระธาตุดอยคำแล้วจะนำท่านเข้าไปชมที่ต่างๆต่อไปโปรดติดตามนะคะ
ตอนนี้ มาพระธาตุดอยคำมา ไหว้พระเจ้าทันใจเสร็จแล้วก็ จะไปเที่ยวบ้านอื่นต่อ มื้ออื่นจะไปตลาดปะโลโลด <laughs> ติดตามชมนะคะ
ค่ะก็ตอนนี้นะคะเราก็เสร็จจากพระธาตุดอยคำแล้ว ขอพรอะไรเรียบร้อยแล้ว ทีนี้จะต่อไปต่อที่ไหนก็ <laughs> ติดตามชมนะคะ บ๊ายบาย
อาวรณ์แม่รักซ้อนพี่อ่อนใจ
วิดีโอ
ทำไม
วิดีโอวิดีโอ
วิดีโอ
ก็เนี่ยเสร็จแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะไปไหนต่อเดี๋ยวไปลองดูแล้วกัน
เอาไปเดินไป มาเดินมาเดินมา
ไปเลยไปเลยไปช็อปช็อปช็อปเอาที่จะลงไปนี่เลยจะขึ้นไปนู่นลงไปใช่ไหมเออเอาลงไป
เดินนี่เดินนี่ ค่ะ
ใช่ เนี่ยรถเขากำลังจะลงแล้วไปเราก็จะลง
ไปเอาฟังดูนี่วิดีโอเนี่ยแม่
หิวแล้วเนี่ย กิน
อุ้ยอุ้ย
ข้าวเหนียวไปปั้นเดียว ข้าวเหนียวปั้นเดียวปลาร้าบองไปหน่อยนึง
ระวังรถชนตูด
หิวเข่าแล้ว
เดี๋ยวนี่นะเดี๋ยวเขาจะพาไปกินเนี่ยแหละไป
เอากด กดเลย
หาบันโรงแรมก่อน
เออ
กดเลิกยัง
แล้วก็ไปหาอะไรกิน
โอเคยัง
ไปแล้ว
ให้มัน
โอเคบ๊ายบาย
ชุ่มฉ่ำ
เออ ชุ่มฉ่ำ
ชุ่มฉ่ำพุง
กระชุ่มกระชวย ไปแล้วบ๊ายบาย
ไหว้หลวงพ่อทันใจมาแล้ว แล้วก็ตอนนี้มาถึงอุทยานแห่งชาติ จะพาเข้าไปชมดอกไม้สวยๆงามๆเดี๋ยวโปรดตามนะคะ
นี่ไปไหว้ ไอ้ หลวงพ่อทันใจมาแล้ว ก็จะมาเที่ยวพืชสวนโลกแต่ก่อนเป็นพืชสวนโลก ดอกไม้สวยๆงามๆติดตามชมนะคะ
ค่ะหลังจากที่เรานะคะขึ้นไป ไหว้หลวงพ่อทันใจเสร็จนะคะ เราก็ลงมาจากวัดพระธาตุดอยคำนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์นะคะ ข้างในจะเป็นไงไปติดตามดูกันค่ะ
พาไปเที่ยวอุทยานลงมาจาก
คนตายอยู่คนนั้นคนเดียวไปอยู่ไปคนเดียวไปเลยไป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 ซะ
หลวงพ่อทันใจแล้วเราก็จะพามาเที่ยวอุทยาน แห่งชาติ ดูดอกไม้ชมดอกไม้สวยๆกันนะคะ
พี่จนไปหน่อยถึงคอยไม่ไหวปล่อยไปตามกรรมเพราะบุญเราทำร่วมกันแค่นี้ ลาก่อนแม่สาวในตาสีโศกขอให้โชคดีแล้วนึกถึงพี่เพียงวันละหน่อย โบกมืออำลาน้ำตาร่วงไหลหักใจมองเมินเสียใจเหลือเกินด้วยเงินเราน้อย น้ำตาที่ไหลจนนองใบหน้า ใช่มาซ้ำออยเพราะจนไปหน่อยน้อยใจน้อยใจ เขามาที่หลังพี่ตั้งนานชาวบ้านก็รู้แต่แล้วพี่สู้เขาไม่ได้ อำนาจยศถาบรรดาศักดิ์ ตัดรักแรมไกล ตั้งแต่นี้ไปเหมือนเส้นขนาน พี่จนไปหน่อยแงนคอยอกเอ๋ยหลุดเลยลอยไกลขอเพียงเสี้ยวใจจากแม่จอมขวัญ จงแบ่งใจนึกและคิดถึงพี่เพียงปีละวัน ถึงจะไกลกันชื่นใจคนจน เขามาที่หลังพี่ตั้งนานชาวบ้านก็รู้แต่แล้วพี่สู้เขาไม่ได้ อำนาจยศถาบรรดาศักดิ์ ตัดรักแรมไกล ตั้งแต่นี้ไปเหมือนเส้นขนาน พี่จนไปหน่อยแงนคอยอกเอ๋ยหลุดเลยลอยไกลขอเพียงเสี้ยวใจจากแม่จอมขวัญ จงแบ่งใจนึกและคิดถึงพี่เพียงปีละวันถึงจะไกลกันชื่นใจคนจน
เนี่ยสวยพ่อถ่ายมาตรงนี้อ่ะเรายืนตรงนี้พ่อ
ยืนปั๊บยืนยืนสอง ของพี่เป็นไม่มีมาถ่าย พี่เป็น
มาเอาเอาไปไว้เอามานี่เดี๋ยวแม่เอามา
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ร้านพิซซ่าล้อแม็กหรือว่าพิซซ่าเอ็นพาต้า นี่ เป็นพิซซ่าถาดใหญ่มาก ใหญ่ขนาด มีให้เลือกหลายขนาดมากตั้งแต่เอ่อ ตั้งแต่ สิบ นิ้ว สิบสี่ นิ้ว สิบหก นิ้ว ยี่สิบ นิ้ว แล้วก็ ยี่สิบห้า นิ้ว ตอนนี้เราสั่งไซส์ ยี่สิบห้า นิ้วมา เดี๋ยวเรามาคอยดูว่ามันจะใหญ่ขนาดไหน เดี๋ยวเรามาดูชมหน้าของคนที่มากับเราหน่อยดีกว่า นี่แม่พวง
วันนี้ลูกชายโทรมาถาม
อันนี้
ตรงนี่นะ
ไม่เหีย
ญาติญาติ
แม่เหีย
แม่เหียแม่เหีย
ของเรานะเจ๊ะ
กอดไว้เลย
เหมือนเดิม
เอาคุณย่า
คนเหนียว
น้องเบนปกมือหน่อย
คุณย่าถ่ายวิดีโอ
ไม่เหีย อยากแยกบิ๊กซีมา
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าถ้ามันมาแล้วมันจะใหญ่ขนาดไหน
ถ่ายแล้ว ไอโยนมาให้
เป็นไทยอะพ่อ
โยนมาให้
เห็นแต่หน้าได้ได้
รสชาติเป็นไงบ้าง
อร่อยค่ะ บอกได้คำเดียว
เลี่ยนค่ะเลี่ยน อะไรเพื่อนไปเลยนี่แอล
เชฟว่าไงเชฟเชฟเชฟ
ก็นั่งอยู่เชฟเชฟ
โอ้
ได้
เชฟ
ครับผม
ยกขึ้นมา
อุ้ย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 
เห็นหน้าเลยไปไกล
อุ้ยอร่อยอร่อย อร่อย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  แป้งหอม
ๆความฝันที่เป็นจริง
ใช่ ตั้งแต่ปีสอง
กพัด
จะเรียนจบ
ทุกคน มีความสุข
กินสองสามครั้งไม่เคยอร่อย ไม่ชอบ นี่ก็ไม่เอาเลย ชีส
หลังจากที่เราไปกินพิซซ่ายักษ์กันมาแล้วนะคะ หลังจากที่เข้าห้องพักเสร็จตอนนี้เรากำลังจะขึ้นดอย
สุ
สุเทพนะคะ
เดี๋ยวอ่านทาง
นั่นแหละ แล้วก็โดยมีน้านะคะ ที่เป็นญาติญาติๆกันมาพาขึ้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปติดตามดูกันเลย บ๊ายบาย เจอกันค่ะ
โอเค
นี่โชเฟอร์จำเป็นของเรานะครับ
ตอนค่ำเป็นทริปวัยรุ่นค่ะ
ทริปวัยรุ่น
ที่ไปรุ่นที่ไปรุ่นเอารวม
วัยรุ่นเหลือน้อยๆค่ะ
นัก
เดือนจ่าเดือนยามเจ้าเลือนจากฟ้าเหมือนดังรักข้าต้องร้างลาจากใจ เดือนจ่าถ้าข้าห้ามเจ้าได้ข้าจะห้ามเจ้าไว้มิให้จากไปหรอกเดือนยิ่งคืนไหนเจ้าไม่ส่องแสงมาเดือนเอ้ยรู้ไหมว่าหัวใจของข้าเหมือนถูกใครเชือนสงสารข้าบ้างอย่าได้จากฟ้าเลยเดือนโปรดจงช่วยเยือนเป็นเพื่อนข้ามากราที่ตรม เดือนเอ่ยเดือนถ้าเจ้าเหมือนข้าคงจะช้ำรักเคยหวานช้ำต้องกลับมาคืนคม รักมาแปรเปลี่ยนทิศทางคู่ชมข้าจึงคืนขมใจหรือไทยไว้วันเลื่อนลอยถึงคืนนี้แม้จะมีเมฆมัวฟ้าสลัวลมหนาวข้าก็จะเป่าแงนเบิ่งตาคอยสงสารข้าบางอย่าให้ฟันข้างรอคอยโปรดลอยเหนือฟ้าโปรดปลอบอุราข้าด้วยเถิดเดือน เดือนจ่าเดือนยามเจ้าเลือนจากฟ้าเหมือนดังรักข้าต้องร้างลาจากใจ เดือนจ่าถ้าข้าห้ามเจ้าได้ข้าจะห้ามเจ้าไว้มิให้จากไปหรอกเดือนยิ่งคืนไหนเจ้าไม่ส่องแสงมาเดือนเอ้ยรู้ไหมว่าหัวใจของข้าเหมือนถูกใครเชือนสงสารข้าบ้างอย่าได้จากฟ้าเลยเดือนโปรดจงช่วยเยือนเป็นเพื่อนข้ามาคราที่ตรมเดือนเอ่ยเดือนถ้าเจ้าเหมือนข้าคงจะช้ำรักเคยหวานช้ำต้องกลับมาคืนคม รักมาแปรเปลี่ยนทิศทางคู่ชมข้าจึงคืนขมใจหรือไทยไว้วันเลื่อนลอยถึงคืนนี้แม้จะมีเมฆมัวฟ้าสลัวลมหนาวข้าก็จะเป่าแงนเบิ่งตาคอยสงสารข้าบางอย่าให้ฟันข้างรอคอยโปรดลอยเหนือฟ้าโปรดปลอบอุราข้าด้วยเถิดเดือน